ขอบพระคุณมากนะคะ เมื่อกี้มีเพื่อนคนหนึ่งขอตัวไปกินข้าวแล้วทีนี้มีมีเพื่อนอีกคนหนึ่งมาให้กำลังใจเราก็มาใช้ในการสร้างรายได้ของเรานะคะเพื่อนๆคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวจะสาดูเวลาก่อนนะ อีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน เออ มันก็เป็นอะไรที่ ทุกอย่างนะ ทุกอย่างมันต้องสมดุลนะนี่โอ้ยยายสาดีใจไว้เลย อีกสองเดือนนี่ก็ สิงหากันยาตุลา ก็ต้องสามวันแล้วกลับมาหาเพื่อนก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะเพื่อนๆก็คือ เรา support กันเรื่อยๆค่ะเราให้กำลังใจกันตลอดเวทีก่อนนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยววันหลังเขาค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกคนขอให้เพื่อนๆโชคดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุก <laughs> เออนาสาก็จะบอกโอ้ บ้านข่อยบ้านข่อยเนี่ยฝนตกทุกวันเลยนะจะบอกให้สวัสดีทุกท่านทุกคนจ้า <laughs> ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้าใช่แล้วค่ะมาช้าดีกว่าไม่มานะคะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะเรามีเวลาเนี่ยยายสาก็อยากแนะนำให้เพื่อนอ่ะเข้าไปดูนะคะเข้าไปดูเพื่อนไลฟ์สดจะได้อะไรดีๆเยอะนะคะอย่าสองสามวันแล้วกลับมาหาเพื่อนก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะเพื่อนๆก็คือ เรา support กันเรื่อยๆค่ะเราให้กำลังใจกันตลอดเรื่อจากสิบเป็นร้อยจากร้อยเป็นพันนะเพื่อนๆนะเชื่อยายสานะคะถึงจะ ถึงถ้าถามว่าเอาเพื่อนที่มีนะคะ ยายสาก็ อยากให้กำลังใจเพื่อนทุกท่านทุกคนนะคะ อย่าย่อท้อแล้วกันนะคะทุกคนนะ ตั้งใจทำทียายสาก็ถ้ามีเวลายายสาก็ออกมาวันเว้นวันค่ะทุกคนนะยายสาก็เป็นห่วงเพื่อนนะคะถ้ามีอะไร เอ่อ เอ่อเป็นกำลังใจให้จ้า <laughs> มีคนดูตั้งเยอะนะแล้วทีนี้บอกเอ้ยไปเจอโน่นเจอนี่เราก็เป็นห่วงกันนะคะทุกคนแบบว่าฟังแล้วรู้สึกเออมีกำลังใจขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะทำให้เพื่อนของเราเพื่อนคนไหนเออไม่ว่างไม่เป็นไรนะคะ รอบไหนว่าง ช่วงไหนว่างก็เออ ทางการคำพูดของเราเนี่ยแหละเพื่อนๆคะอีกสำคัญนะคะเพื่อนๆคะคอมเมนต์ก็ให้คอมเมนต์แบบว่าสร้างสรรค์นะคะให้ทำงานอย่างมีความสุขนะคะยายสาก็ทำงานเหมือนกัน โอ้ใช่ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากยายสาก็ เออมาพบปะเพื่อนเหมือนเดิมค่ะทุกคน ขอให้มีความสุขทุกท่านนะคะ ในวันเห็นนะคะเวลาเพื่อนคอมเมนต์มาเออเพื่อนก็มาให้กำลังใจอยู่นะคะ อืมไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเราต้องมีการช่วยเหลือกันมากๆนะคะเพื่อนก็จะไม่ทิ้งเราแล้วเราก็จะมีการโอ้ยเห็นกันเนี่ยเห็นหน้าเห็นตากันเห็นตื่นขึ้นมาเห็นเพื่อนนะคะให้ต่อสู้ไปจนกว่าเราจะได้ตั้งค่านั่นแหละค่ะเนาะเออยายสาก็อยากให้เพื่อนๆได้ตั้งค่ากันหมดทุกคนใจให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะพอยายสาก็อยากบอกเพื่อนว่าโอ้ย แต่บางคนยังไม่ตั้งค่าเลยยังไม่ผ่านก็จะว่าโอ้ยทำในมืด ย่อมมีแสงสว่างนะคะทุกคนนะ เอออย่าไปคิดอะไรมากนะคะวันนี้มาแนว <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงวัว <laughs> ทำนาทำไร่นะคะจ้าขอบคุณนะคะจ้าขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนแวะมาละจ้าจ้าขอบคุณนะคะแค่นี้เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเขาให้ทำอะไรแล้วเร่งเร่งเร่งตัวเองนะคะทุกคนเร่งที่จะทำให้ผ่านตรงนั้น ในความทุกข์ใจหลายๆเรื่องนะคะทุกคน เราก็ต้องคิดว่าเราก็ต้องสอนตัวเองว่า เพื่อนๆค่ะ ที่จะช่วยทำให้เรา เดินต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นกำลังใจเนี่ยก็สำคัญสองสามวันแล้วกลับมาหาเพื่อนก็ไม่เห็นเป็นไรนะคะเพื่อนๆก็คือ เรา support กันเรื่อยๆค่ะเราให้กำลังใจกันตลอดที่เราเคยให้กำลังใจกันนะเพื่อนๆนะยายสาไม่เคยลืมนะคะเพื่อนๆถ้ามาเราก็ตอบกันแล้วก็ปฏิสัมพันธ์โอ้โห ก็จะออกมายืนยันตัวตนสักสามสิบนาทีสามสิบเจ็ดเข้าไปแล้วเห็นไหมเห็นเพื่อนแล้วก็อยากให้ความรู้บางทีประสบการณ์ของยายสาก็หัวใจพองโตแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นหน้ากันทุกวันไม่เคยได้เห็นหน้าตากันนะคะหมายถึงให้เข้าถึงเพื่อนมากๆค่ะทุกคนอืมเขาถึงจะเป็นรายได้ของเขานะคะยายสาก็ <laughs> ตอนนี้ก็มีเพื่อนเขาเยอะเขาอาจจะเหินเหินห่างเพื่อนบ้างก็อย่าไปว่ากันนะคะเพื่อนๆค่ะพวกเราเป็นเพื่อนกันถึงเราจะไปสักเดียวอย่างเงี้ยสมมติว่า ยายสาอยู่ที่เนี่ยที่นาที่เถียงนาอย่างเงี้ย ฝนอาจจะตก <laughs> ตกได้ค่ะ อ๋อคุณสุทธิมาสุทธิประภาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะที่มาส่งกำลังใจกดแชร์ให้นะคะขอบพระคุณทุกท่านทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้ยายสาขอตัวก่อนนะคะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่เนี่ยยายสาก็คงจะเดี๋ยวยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยนะคะ ว่าฝนไม่มีนะคะฝนไม่มี ยายสาก็จะ บอกอถ้า เราปล่อยโอกาสตรงนี้ไปนะคะทุกคนนะ เออไม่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 ยายสาไม่ไม่ไอ้นั่นคือจะแนะนำให้เพื่อนเข้าไปดูเพื่อนที่เขาไลฟ์ใจนะคะขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะสำหรับกำลังใจนะคะขอบคุณมากนะคะ ก็ไม่ค่อยเจอกันเลยเนาะเราก็ต้องมาพิจารณาดูนะเพื่อนนะ อ่าไม่ใช่ว่าไปฟังแล้ว <laughs> มาทำหมดมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนนะเราต้อง ฟังแล้วก็มาพิจารณาให้กำลังใจโอ้เพื่อนเนี่ยดีมากเลยแล้วก็ไปพอเข้ามาปุ๊บแล้วก็เข้าไปหาเพื่อนต่อเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไปท้อแท้อะไรมากมายนะคะอะไรก็ช่างเถิดนะคะเพื่อนให้กำลังใจได้นะคะแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือกำลังใจจากตัวของเราเองนี่แหละค่ะเพื่อนคนไหน เออไม่ว่างไม่เป็นไรนะคะ รอบไหนว่าง ช่วงไหนว่างก็เออ ว่าข้าวกำลังท้องกำลังมานเนี่ยนะคะคนอีสานก็จะพูดกันอย่างนั้นค่ะทุกคน เออนี่เห็นไหมเข้ามาถ้าเกิดว่าเพื่อนรายได้นะ เออ สมมติวันนี้ เรา ใจให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนนะคะพอยายสาก็อยากบอกเพื่อนว่าโอ้ย แต่บางคนยังไม่ตั้งค่าเลยยังไม่ผ่านก็จะว่าโอ้ยทำได้ อีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน เออ มันก็เป็นอะไรที่ ทุกอย่างนะ ทุกอย่างมันต้องสมดุลนะอ่ามีความรู้สึกว่าโอ้ยฉันมีเพื่อนนะคะฉันมีเพื่อนที่คอยให้กำลังใจฉันอย่างเงี้ยฉันก็มีความที่จะกวนนะคะทุกคนสู้ๆนะคะสู้ๆยายสาเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ไปทำงานนะคะส่วนยายสาก็ ที่เพื่อนบอกว่าไม่มีใครมาดูนะเพื่อนก็คิดเอานะคะว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะอันนี้ไม่ว่ากันนะคะเพื่อนๆนะแต่ถ้าเออมีเพื่อนเราก็ต้องมาพิจารณาดูนะเพื่อนนะ อ่าไม่ใช่ว่าไปฟังแล้วมาทำหมดมันก็ไม่ใช่นะเพื่อนนะเราต้อง ฟังแล้วก็มาพิจารณารู้จักว่าเออมารเนี่ยยายสาก็จะบอกเพื่อนว่าอ๋อมารก็คือ อ่าท้องมารก็คือคนตั้งท้องนะคะให้ต่อสู้ไปจนกว่าเราจะได้ตั้งค่านั่นแหละค่ะเนาะเออยายสาก็อยากให้เพื่อนๆได้ตั้งค่ากันหมดทุกคนไหนเข้ามาก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอีสานวันละคำ <laughs> ไม่ใช่วันละคำให้เข้าถึงเพื่อนมากๆค่ะทุกคนอืมเขาถึงจะเป็นรายได้ของเขานะคะยายสาก็ <laughs> ตอนนี้ก็ตลอดเนี่ยอืม ไม่มีสว่างเลยเราจะอยู่ได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องก็ต้องเข้าใจนะคะ ว่ากัด โอ้ยายสาสงสัยมดทำไมมากัดข่อยตอนนี้ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนทุกก็ไม่เหมือนเพื่อนเพื่อนก็ไม่เหมือนเรานะคะเพราะฉะนั้นการที่เราอ่าฟังอะไรมากๆเนี่ยเพื่อนๆค่ะจะทำให้เรานะ การที่เราได้ฟังอะไรมากๆมันเชื่อเถอะนะคะตราบใดที่เราไม่ทิ้งกันนะคะเพื่อนๆค่ะเราต้องสร้างนะคะสร้างด้วยตัวของเราเองก็คือการสร้างอ่า เพื่อนๆค่ะ ที่จะช่วยทำให้เรา เดินต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นกำลังใจเนี่ยก็สำคัญอุตส่าห์คลิปเข้ามาหน้าค่อย มันยุบยับยุบยับเนี่ย <laughs> เพื่อนคนไหนก็ว่างๆนะคะว่างๆก็ขอเชิญนะคะ ขอเชิญเข้ามาส่งกำลังใจให้กับยายสาหน่อยนะคะวันนี้ยายสาก็จะพูดถึงไอ้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบว่าเออมีมีความคิดออกไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนะ มันจะเป็นอะไรที่แบบทำให้เรานี่กำลังใจนะคะไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดเนี่ยเราก็จะไปเรื่อยๆนะเพราะว่า ยายสาถึงจะได้อย่างเงี้ยต้องพยายามค่ะเพื่อนๆค่ะ เออมันต้องพยายามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะกว่าจะสำเร็จนี่ของยายสาโอ้ยกำลังต้องการน้ำพอดี ฝนนี่โอ้โห มา ได้ใจมากเดียวอย่างเงี้ยสมมติว่า ยายสาอยู่ที่เนี่ยที่นาที่เถียงนาอย่างเงี้ย ฝนอาจจะตก <laughs> ตกได้นะคะตั้งค่าการสร้างรายได้นะคะเราจะได้สร้างรายได้ไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆคะ ยายสาเนี่ยก็เหลือ <laughs> ดีใจหลายค่ะพี่น้องค่ะ คนเป็นคนที่เป็นชาวไร่ชาวนา